โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับ เอฟ จี Caster Thailand ครับ วันนี้จะมาสอนวิธี
วันนี้จะมาสอนวิธีล้างเครื่อง
ใช่ครับ สอนวิธีรีเซ็ตเครื่องนั้นหรือล้างเครื่องนั่นเองครับ ไม่ต้องเสียตังค์อะไรทั้งสิ้นสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ใน Samsung iPhone ก็ทำได้นะครับ แต่ iPhone จะไม่สอน โอ้ iPhone ผมอาจจะสอนด้วยก็ได้เพราะเครื่องน้องผมก็ iPhone เพิ่งรีเซ็ตไปเมื่อกี้ ผมมาสอนนะครับ อันดับแรก ก็วิธีการตั้งค่าทุกคนมีอยู่แล้ว ไม่ต้องโหลดแอปอะไรใดๆทั้งสิ้น <coughs> ผู้ผิดก็ขอโทษด้วยครับ กดที่ Anchor เลื่อนอันสุดท้าย
ทำไมมันโหลดนานจังวะ
Backup และ Reset กดเข้าไปครับ กดอันสุดท้ายครับ การตั้งค่าข้อมูลจากโรงงาน การตั้งค่าทั้งหมดไม่ใหม่และลบข้อมูลทั้งหมดในอุปกรณ์กดเข้าไปครับ <sighs> แล้วกด Reset อุปกรณ์ อันนี้รหัสของรหัสอะไรก็คือรหัสล็อกหน้าจอนั่นเองครับ แล้วแต่ว่าคนจะเอามาว่าคุณว่ารหัสของคุณเป็นอะไร ถ้าไม่มีก็กดไปเลยอู้หูหูไนแม่โอเคครับ <coughs> ถ้าเกิดกดแล้วก็อันสุดท้ายครับ ข้อมูลไม่สามารถกู้คืนได้ครับ กดอันนี้กลมๆไว้ กดไปหมดจะหมดไปนะครับ ก็รีเซ็ตทันทีนะครับ
เหี้ยพี่บิวต้องตั้งค่า Gmail ใหม่
Gmail จมวงอะไรหายหมดทุกอย่างเลยครับ
แล้วต้องเลือกภาษาใหม่ด้วย
ก็โอเค ขอโทษมีเสียงน้องผมตัวส้นตีนนะครับ ก็กดออกครับ <laughs> อย่าโอ โอเค คลิปนี้ชอบก็ไลค์ subscribe อะไรทุกอย่างก็ขอบคุณครับ
เหี้ย
สวัสดีครับวู้ฮู้